บางครั้งเวลาเราออกหมายครับความพร้อมไม่ได้เกิดขึ้นเสมอไปครับบางสิ่งบางอย่างเราไม่ได้เอาไป แต่ว่าเรามีทางแก้ไขเสมอมาดูเหตุการณ์นี้ครับวิธีการเอาเบ็ดออกจากการกลืนของปลา
ไม่ใหญ่ครับ อ๋อเห็ดโคนไม่ใหญ่ได้ไง สวยๆด้วย เห็ดโคน
เราเอาเบ็ดมาตกปลาเห็ดโคนครับเบ็ดซึ่งมันจะเล็กมากๆครับเบอร์สิบสี่ สิบห้าเบ็ดบิดของมัสตาร์ดมันมีภูมิปัญญาชาวบ้านครับซึ่งมีคนทำให้ผมดูตั้งแต่เด็กๆครับนั่นก็คือพ่อของผมเองครับทุกคนครับนั่นก็คือใช้ไม้ยาวๆแทงเข้าไปในตัวปลาครับให้เลยเบ็ดเข้าไปแล้วก็หมุนตัวปลาหลังจากนั้นเนี่ยเบ็ดมันจะออกมาครับแล้วตอนนี้เนี่ยผมใช้อะไรก็ได้ยาวๆที่หาได้ครับนั่นก็คือกรรไกรซึ่งกรรไกรมันทำไม่ได้แล้วครับพอเราเอาเข้าไปแล้วมันเบ็ดไม่เกี่ยวออกมาก็เลยลองคำคำหาดูครับปรากฏว่าเราไปเจอแท่งไม้แท่งนี้ครับแล้วก็เราก็ลองหักหักดูให้มันท่อนยาวที่สุดครับเพื่อที่จะ เอ่อเอาเบ็ดออกจากตัวปลาให้ได้ครับนะฮะนั่นสุดท้ายเราก็ได้เป็นท่อนไม้เล็กๆแค่นี้เลยครับนะฮะเรารู้ว่ามันถึงเบ็ดแน่นอนหลังจากนั้นเราก็เอาเข้าปากปลาครับอาจจะดูทารุณทรมานหน่อยนะครับผมแต่ว่ายังไงมันก็ต้องมันก็ต้องตายครับเพราะว่ามันกลืนเบ็ดลงไปแล้วนะฮะหลังจากนั้นเราแทงเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นหมุนตัวปลานะครับตัวเบ็ดจะติดมากับไม้ครับแล้วเนี่ยแค่นี้จบเลยนะฮะวิธีการง่ายๆแบบนี้เนี่ยอาจจะดูรุนแรงไปหน่อยครับแต่ว่าเวลาเราไม่มีอุปกรณ์เราช่วยได้ลองไปหาทำกันดูนะทุกคน
นั่นนะ เหมือนจะติดปลา โอ้ โอ้ไม่ติดหรอ คิดไปเอง อ้าวนี่ไง
ตกปลาเล็กแบบนี้ครับเบ็ดมีส่วนสำคัญมากๆเลยในการตกครับทุกคนครับผมลักษณะการใช้เบ็ดของผมนะผมจะใช้เบ็ดที่เป็นก้านยาวแล้วก็หน้าตัดสั้นๆครับเวลาปลามันกินเหยื่อนี่นะฮะมันจะกินง่ายกว่ายิ่งปลาเห็ดโคนนะปากมันเล็กๆมันดูดเหยื่อครับทุกคนครับถ้าหน้าตัดเบ็ดของเราสั้นๆเล็กๆนะมันดูดเข้าไปง่ายมากเลยแล้วก็เราจะติดปลาได้ง่ายมากๆครับถ้าพวกเบ็ดก้านสั้นหน้าตัดยาวหน้าตัดใหญ่ๆปลากินแล้วมันบางทีมันไม่ถึงเบ็ดอะ
โอ้โอ้ไม่นะมันเหลือใจแต่ มันมัน ตัวไม่ใหญ่น่าจะเป็นพวกเห็ดโคน
ขวาไม่ทันครับทุกคนครับโหดึงผิดจังหวะแล้วแล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ครับขึ้นมาก็เปลี่ยนเหยื่อใหม่ครับผมจะชอบใช้เหยื่อให้มันใหญ่ๆไว้ก่อนครับทุกคนครับนะฮะได้กลิ่นเอยอะไรเอยนะปลาจะกินง่ายกว่า